ยังไงก็กราบสวัสดีสวีดัสมิตรสายนะปั้นสล็อตกันทุกคน วันนี้ก็อยู่กับจานพีตีมือแตกเจ้าก่อนเจ้าเดิมมา วันนี้เป็นเกม Cruise ใจยาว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 วันนี้มันที่ทุน ห้าร้อยเบิร์ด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  มาจัดก่อนเลย bet สามบาทห้าสิบหมุน เร่งแบบเทอร์โบ
Let's go.
ไป เล่นซะนานเลยนะเกมนี้นะ โจโจ มา โอ้ย scatter กูรักมันพูดมากูรักแล้วแสดงว่าจะมีโอกาสลุ้นนะ ฟังเสียงกูรัก กูรักนี่ไงกูรัก กูรัก กูรักไปดี หมาพี่จะพาไปล่องใต้ไปเที่ยวทะเล ไป ลุย ลุย โอ้โห เรียบร้อยเนี่ยอย่างนี้เรียบร้อยอ่ะ ตีเกลือเนี่ย ตีเกลือนะเนี่ย โซเด เรียบร้อย ของแท้ โอ้โหของแท้ ให้เบ็ดห้าบาทไปเลย ให้เปิดเทอร์โบด้วย ยังไง
First class.
First card ท่านใดชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องจานพีตีมือแตกกันด้วยนะจ๊ะส่วนใครยังไม่อยู่เข้าในกลุ่มนะก็เข้ามาในกลุ่มจานพีได้เลย ปักหมุดกลุ่มไว้ที่คอมเมนต์คลิปนะจ๊ะ หมา อินโน แคตเตอร์ แคตเตอร์ โอ้โหมาสองโต สองโต สองโต
Cheers.
เคลียร์ ลุยต่อ <coughs> โอ้ยคอแห้ง เดี๋ยวจะขึ้นเบ็ด เบ็ดห้าบาทไม่น่ารอด ไป สวยงาม
First class.
สวยงาม First cat เออ สิบหกบาท หมา ดึงตื้อดึงตึดึงตื้อ
Let's go.
เดี๋ยวต่ออีกข้อมูลจะเปลี่ยนเบ็ดนะ เรียบร้อยปะนี่ โอ้โห วัดใจไปแล้วผมเป็นสิบบาทสามสิบหมุน ใครไม่วัดแต่จานวัดอ่ะ ใครไม่วัดแต่จานวัดนะ
Cheers.
แค่ไหนแค่นั้นเลย สุดๆอยู่แล้ว สุดๆอยู่แล้ว เราเป็นคนสุดๆอยู่แล้วชอบอะไรแบบสุดสุดๆมาเดี๋ยวรอฟังจังหวะเหมือนเดิมนะถ้าเกิดพูดว่ากูลาก แล้วมันพูดว่ากูลาก ไป มาห่วงยางห่วงใยยังมีรู้แต่ห่วงอยู่หน้ามีเอง กึบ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  กึบกึบมาโอ้ยร้อยสิบห้า เออ
Exciting.
Exciting เฮ้ยกูรักหายว่ะ อ้าวกูรักหายแต่ก็ยังได้ แป๊บหนึ่ง หยิบน้ำหมา มา รอบแรกฟรีเกลือไปแล้ว มีฟรีน้ำตาลไหมเกลือรู้สึกมันจะเค็มตุ้ย โอ้โห เกิดลัก ชอบจริงๆคำนี้มันแปลว่าโชคดีนะ กูดลัก เฮ้ย โอ้ยกูรักเลย กูรักเลยโห บาทเดียว
Let's go.
วันแล้วทำไมไม่พูดกูรัก เพราะมันไม่รักจาน โอ้โห ขอโทษบอ หวาย หวาย หวายหมอ คิ้วสวย
Good luck.
ไหลต่อเออโอ้ยมา ร้อยสี่สี่ คาราเบลเยอะกว่าฟรีเกมอีกไม่อยากจะบอกนี่ไม่อยากจะบอกไม่อยากจะบอกนี่ไม่บอกเธอได้หรือเปล่าล่ะ มาอีกโอ้โห ไหลจังได อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดตามช่องจารย์พีตีมือแตกกันด้วยนะจ๊ะ มารางวัลก้อนตัวสองร้อยแปดสิบบาท
Good luck.
Good luck Good luck ยังไง กูรักแน่นอน โอลับมันคือกูรักนะเกมนี้เวลาเข้าฟรีเกมดีๆหรือเปล่ามันจะเข้าหรือเปล่า โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะโอ้โห มันสับหลอกจานนะ มันสับหลอกจาน เรียบร้อย
First class.
เปิดขาด เฮ้ย เฮ้ย วาย วาย โอ้ยไหลอย่างงี้มีสวยไหลอย่างงี้มีสวย
Exciting.
ไหลอย่างงี้มีสวยครับผม ไหลนี้เต็มหน้าโอ้โหมา มานะจริงไหลมาอีกดิเออไหลมา
Cheers.
อะของจริงอะของจริงของจริง
Good luck.
โอ้โห
First class.
ไหลอะไรขนาดนี้ครับเนี่ย ไหลอะไรขนาดนี้ครับเนี่ย ส งาม ตึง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  ไปไปไปงั้นลงมาไม่กล้าโอ้โหห้าร้อยสี่สิบเอ็ดบาท ก็จัดไปแบบเหลือมเหลือมเหลือมเลย
Let's go.
ยังไง โอ้ let's go let และ go
Let's go.
จริงได้เท่านึงก็แบบสเต็ปจานเหมือนเดิมนะได้เท่านึงก็ พอ มา ขอลองอีกยี่สิบบาทสักสิบหมุนซิ บาทแตกไม่ค่อยดีเลย
Cheers.
เอ้ยเอ้ยห่วงยาง ห่วงยางยังมีรู้แต่ห่วงอยู่นั่นมีเอง โอ้ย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  พอเลยแต่โดนดูด สวย แงมเลยครับผมอย่างนี้แงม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 
Class.
โอ้โห อ่ะเรียบร้อย สวยครับผมยังไงก็ฝากติดตามช่องจารย์พีตีมือแตกกันด้วยนะจ๊ะส่วนใครอยากให้จานรีวิวกันอย่างใคร PG ทุนเท่าไหร่ไปเท่าไหร่ก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะสำหรับวันนี้จารย์พีคงต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า